คราวนี้มิจฉาชีพมาไม่ต่ำกว่า2คนนะคะขับรถเก๋งอำพรางแล้วก็ไปดูตระเวนลาดเลาตามบ้านหรูๆในหมู่บ้านต่างๆหากสบโอกาสค่ะคุณผู้ชมก็จะเข้าไปงัดบ้านโจรกรรมทรัพย์สินแล้วก็ยกตู้เซฟเนี่ยหนีแล้วก็ขึ้นรถหลบหนีไปเลยนะคะพฤติกรรมที่ว่ามาทั้งหมดนี้สามารถบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดได้เราไปชมภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อให้รู้เท่าทันกันอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมสามารถบันทึกเหตุการณ์คนร้ายขับรถเก๋งโตโยต้าสีขาวแล้วก็เข้าไปโจรกรรมยกตู้เซฟภายในบ้านเลขที่ 99/622 อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้แหละค่ะหมู่ที่ 10 หมู่บ้านเอกมงคล 4 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่2ชั้นโดยคนร้ายจอดรถไว้แล้วก็เดินมาดูลาดเลาจากนั้นก็ปีนรั้วเข้าไปงัดประตูบานเลื่อนด้านข้างแล้วก็เข้าไปในตัวบ้านตรงขึ้นไปบริเวณชั้น2ยกตู้เซฟลงมาแล้วก็ยังงัดรั้วบ้านเพื่อนำตู้เซฟขึ้นรถเก๋งหลบหนีไปได้ค่ะ
คุณอรุณีแซ่หลิมซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะคะเขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตู้เซฟใบนี้เนี่ยมีขนาด 50 คูณ 50 เซนติเมตรอยู่บนห้องนอนชั้น 2 ภายในบรรจุเอกสารสำคัญต่างๆแล้วก็ทรัพย์สินมีค่ามูลค่านับล้านบาทเลยค่ะ
ขณะที่ตำรวจเชื่อนะคะว่าคนร้ายเป็นแก๊งตระเวนลักทรัพย์มืออาชีพค่ะแล้วก็มีพรรคพวกร่วมกันก่อเหตุไม่ต่ำกว่า2คนนะคะก่อเหตุโจรกรรมอย่างชำนาญแล้วก็เชื่อว่าคนร้ายเคยเข้านอกออกภายในบ้านหลังเกิดเหตุอยู่เป็นประจำเนื่องจากว่ารู้ถึงตำแหน่งของตู้เซฟแล้วก็รู้เส้นทางการหลบหนีเป็นอย่างดีค่ะ
บ้านหลังนี้เคยถูกคนร้ายโจรกรรมทรัพย์สินมาแล้ว 3-4 ครั้งด้วยกันนะคะแต่ว่าไม่เคยจับคนร้ายได้เลยค่ะตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเริ่มรู้สึกหวาดกลัวแล้ว แล้วก็ห่วงเรื่องของความปลอดภัยทั้งชีวิตของตัวเองแล้วก็ทรัพย์สินด้วยนะคะก็คาดหวังค่ะว่า หลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะจะเป็นเบาะแสสำคัญค่ะที่จะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามตัวคนร้ายได้รวมไปถึงเผื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้ช่วยกันส่งต่อแชร์ข้อมูลแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เราเปลี่ยนบรรยากาศไปดู